กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox Map Anime Champion Simulator นั่นเอง มีหลายคนนะครับถามผมแม้กระทั่งในไลฟ์หรือแม้กระทั่งในคลิปนะครับ ว่าพี่มันทำยังไงครับไอ้พวกแบบอัพเวลตัวละครครั้งเดียวแล้วก็เวลตันเลยอะไรแบบนี้ครับทำยังไงนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกเทคนิคลับนะครับ ซึ่งน้อยคนนะครับที่จะรู้นะเทคนิคนี้ก็ถ้าอยากจะรู้นะครับก็อย่าลืมฮะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลเกม Roblox นะครับผม ไปกันเลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมเงื่อนไขแรกนะครับที่ควรจะต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องปั้นตัวละครนั้นให้เป็น สาม ดาวก่อนนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือเทคนิคนี้นะครับไม่สามารถใช้กับตัว mythic ได้นะครับคุณผู้ชม ใช้ได้แค่ตัว cosmic เป็นต้นไปนะครับที่สามารถปั้นเป็น สาม ดาวได้นะครับ ผมจะเอาเจ้าอ่าฟรีเซอร์ตัวนี้นะครับมาเป็นหนูทดลองนะฮะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับมันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมวิธีทำนะครับคุณผู้ชมก็คือเอาเจ้าตัวละครที่เราต้องการทำนะครับที่มันเป็น สาม ดาวแล้วนะฮะมาที่สุ่ม quirk ครับเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับ reroll นะครับให้ได้ Genius สอง และก็ Genius สามนะครับอ่าอันนี้จะปั้นเป็นเวลตันอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นผมทิ้งได้ครับ perk โจรกับไอ้ strong หนึ่งอะไรไร้สาระเนี่ยแต่เราไม่มีเหรียญทัวร์นาเมนต์นะเพราะงั้นเพื่อความรวดเร็วเราใช้เหรียญพรีเมียมไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ ไปเร่งคลิปครับ อ่าตอนนี้นะครับผู้ชมเราได้ Genius สอง แล้วนะครับไวมากเลยอ่าต่อมาครับ Genius สามนะฮะ reroll เลยฮะ อ่าคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้ Genius สอง แล้วก็ Genius สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในตัวฟรีเซอร์ขั้นตอนต่อมานะครับคุณผู้ชมเราต้องใช้ skin นะครับที่บวก option of knowledge นะครับซึ่ง of knowledge คืออะไรนะครับ of knowledge นะครับสำหรับของสวมใส่หรือ skin mythic นะครับจะลดการใช้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมแล้วพี่ฮะมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะฮะแล้วบวกกับ Genius น่ะมันรวมกันเป็นเท่าไหร่นะฮะมาเดี๋ยวผมมาเปิดให้คุณผู้ชมดูนะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือที่ผมทำขึ้นมานะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะก็นี่ฮะมีสารบัญให้ด้วยอะคือเรื่องทุกเรื่องนะฮะเกี่ยวกับ Anime Champion Simulator เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นและคนที่กำลังปั้นช่วงกลางหรือท้ายเกมนะครับดูได้หมดเลยนะครับบอกไว้หมดทุกอย่างเกี่ยวกับข้อมูลสกง skill ข้อมูล quirk อะไรนะเก็บไว้หมดเลยนะครับอ่ะคุณผู้ชมฮะ Genius สาม ทำอะไรได้นะครับ Genius สาม ก็คือใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวลน้อยลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิด เครื่องคิดเลขให้คุณผู้ชมคิดเลยนะฮะในตอนนี้นะฮะสามสิบสองนะครับแล้วเรามี quirk Genius สองด้วยนะครับบวกกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่ใช้ อี เอ็กซ์ พี น้อยลงก็คือครึ่งหนึ่งสมมติว่าตัวละครนั้นนะครับเลเวลอ่าเท่านี้ใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการอัพหนึ่งล้านนะครับเหลือเท่าไหร่แหละครับมาฮะเดี๋ยวผมชี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับอ่ะสมมติว่าตัวนั้นใช้หนึ่งล้านนะลบไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะใช้ อี เอ็กซ์ พี ที่ต้องอัพนะครับจากหนึ่งล้านนะฮะเหลืออยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่น โอ้ใช้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับใช้แค่ครึ่งเดียวฮะแล้วถามว่าของสวมใส่เมื่อกี้นี้นะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไปอีก ยี่สิบ นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วคุณผู้ชมก็จะถามนะครับว่าพี่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มัน มัน มันลดเยอะแล้ว แล้วพี่อัพภายในครั้งเดียวได้ยังไงฮะ ก็คือ อย่าลืมครับว่ามันใส่ได้สองช่องนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ ผมใส่ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ที่เป็น skin ใส่ลงไปครับ อ่า ตอนนี้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วถามว่า ผมใช้อะไรต่อนะฮะ ผมใช้เป็นของ Cosmic นะครับ skin Cosmic เนี่ย การใช้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ จะใช้น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก Mythic เนี่ยจะ ยี่สิบ แต่ Cosmic สามสิบ ครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเอาไปยัดใส่ เท่ากับว่า อี เอ็กซ์ พี ที่ผมจะต้องใช้ในตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ มันเขียนว่าติดลบ สิบห้า ทีครับ ก็คือผมใช้ อี เอ็กซ์ พี ติดลบในการอัพเลเวล ตัวละครได้นะครับ อ่ะ มาฮะคุณผู้ชม คือตอนแรกเนี่ยผมกดอัพปุ๊บแล้วเวลมันไอ้นี่เลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ยพี่ตัดต่อเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะ สุ่มมาเป็นแบบนี้นะครับ อืม อ้าว เออ โอเค ไม่เป็นไร <laughs> ถือว่าของแถมก็แล้วกัน เออโอเค ผมจะขายทิ้งนะฮะ ปึ๊บ อ่า เหลือแค่ตัวเดียวพอนะครับ อ่า drop freezer อยู่นี้นะครับ กดไปที่ fuse นะครับ แล้วผมกดเลือกนะครับ ป้าบ จริงๆนะฮะ ไม่เลือกมันก็บอกอยู่แล้วครับว่า level max นะฮะ อ่า ผมกดปั๊บ ผมกดฟิวชั่นนะฮะ ผู้ชมดูนะฮะ ตอนแรกเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมฮะ เมื่อผมกด ฟิว นะฮะ ผสมป้าบ คุณผู้ชมดูฮะ ตันแล้วครับ ทีเดียวพอฮะ ใช้ตัวอะไรอัพก็ได้ครับ ทีเดียวพอฮะ อันนี้ถือว่าเป็นบั๊ก เป็นช่องโหว่ของเกมครับ ไม่โดนแบนแน่นอนครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะฮะ อี พี ไม่ได้ติดลบแบบนี้แหละ คุณผู้ชมก็อย่าไปใส่ใจนะฮะ วิธีที่ผมปั้นตัวนะครับ ผมปั้นตัวยังไง นี่ฮะ อย่างแรกผมไปทำอย่างนี้นะฮะ คุณผู้ชม เมื่อผมทำให้มันเป็นเวลตันเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาที่ talent ครับ แล้วมาสุ่ม talent มันให้ได้ที่ผมต้องการฮะ เมื่อ talent เสร็จแล้วนะฮะ ไปต่อที่ quirk ครับ รี quirk มันเป็น quirk ที่เราต้องการให้มันใช้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากใช้บ็อกเซอร์ไดทันก็ติ๊กฮะ แล้วก็ จนกว่ามันจะได้นะ พอคุณผู้ชมได้เสร็จแล้วนะ ก็ถือว่า quirk ครบแล้ว damage talent ครบแล้วนะครับ ของสวมใส่ rune หาทีหลังได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีปั้นตัวของผมนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเล็กน้อยไหมไม่ไม่ไม่น่าน้อยเนาะเออ ก็เป็นเทคนิคลับนะครับสำหรับการปั๊มเวลทีเดียวให้เวลตันเลยนะครับ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด trick นะครับ หรือบั๊กหรือว่าข่าวสารใหม่ๆของเกม Roblox นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันจ้า